คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่าย พี จี กันเช่นเคยนะครับ ผมก็พกทุนมาที่ สองหมื่น บาทนะครับ ไปกันที่เกมภูจิ๋วกันดีกว่าวันนี้ เรามากันเกมภูจิ๋วนะครับ วันนี้ ภูจิ๋วภูจิ๋วยังไง เรามาดูภูจิ๋วจะจ่ายเราหรือเปล่า อ่า ภูจิ๋วจะจ่ายเราหรือเปล่าครับวันนี้ เราไปกันที่เบ็ดสี่สิบเลย ยังไงยังไงเราไปดูมันจะจ่ายเราเปล่า เราโต้ไปทีสามสิบทีไป ตับ ตับเอ้ย scatter ต้องเข้าสี่ตัวเลยนะครับหน้า ฟักทองเนี่ย เรามาดูว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่า bet สี่สิบอ้าวเนี่ยมันมาโบกมือ bye bye ครับ สงสัยมันต้องโดนเรา จึ๊บ จึ๊บวันนี้ผมก็มา เล่นอยู่ที่เว็บ ยูฟ่าไลท์ สองสี่ เอช อาร์ นะครับมีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ สิบห้า แล้ววันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับอยู่ในกลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ ไปดูไปดูกันที่เกมต่อเลยครับมันจะจ่ายหรือเปล่า อ่ามันเอา มันเอาหม้อมาโชว์ บับโอ้โห สวยสิบแล้วสองอืมมันให้วายมาเลยครับสวยมาก จึ๊บโอ้โห ไปต่อไปต่อบึ๊บไป นี่ สวย อยากเข้า scatter บ้างจัง ตึ๊บโอ้ยอย่างสวยตัวเดียวกันเลย อือหือ อุ้ยเอาเรื่องครับมีวายด้วยครับ ได้สิบต่อสวย โอ้โหยังสวยครับได้วายด้วย อ๋อวายแถวหนึ่งแถวสองอย่างนี้ ตับเขาให้ แม่เหล็กแถวแรกมาเกิด โอ้โห สามร้อยแปดสิบหกบาทไปต่อครับ ไปดูสิบเปลี่ยนเป็นสิบ โอ้ยเป็นเอจบเลย ไปดูต่อไปดูต่อ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีให้ซื้อนะครับเกมนี้ โอ้ยเปลี่ยนเป็นเคด้วยอ้าวอย่างนี้ไหลครับอย่างนี้ไหลแน่นอน อย่างนี้ไหลแน่นอนสวย ฮึบ แม่เหล็กแถวสอง โอ้โห แม่เหล็กเปลี่ยนเป็นแม่เหล็ก อือหือ เปลี่ยนเป็นแม่เหล็กหน่อยก็ไม่ได้ มา เรามาดูเบ็ดร้อยที่มันจะแจกไหม อ้าวมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับแม่เล็ก โอ้โหเป็นสิบ จบเลย ยังไง โอ้โหเคแถวสาม โอ้ อ๋อ ว้าว ไปดูไปดูกันไปดูกัน อ้าวเราจะบวกกันหรือเปล่าครับวันนี้ กับเกมผู้จิ๋ว อุ้ยโห scatter สามตัวแล้วเมื่อกี้ขาดตัวเดียว สวย หืม ไปยาวไป เปลี่ยนเป็นเค เป็นคิวเฉย ตัวเดียวกันเลยได้ไหม จบไป โอ้โหมาตัวเดียวแต่แถวแรกไม่มา อยู่เหลืองกระเบื้องแตก อุ้ยวายมาครับได้หมวกเขียวสามร้อยกว่าบาท จัดไป จัดไป โอ้ย เอาเรื่องโอ้โห มาพันกว่าบาทครับ ไปดูต่อไปดูกันต่อ หุย ขนมปังแถวแรกโอ้โห ยังไงยังไงไปต่อไปต่อ สิบปั๊บโอ้โหสิบขอสิบเลยสิบ โอ้ยหมวกเขียวมาด้วยเจ็ดร้อยแปดสิบไปกันต่อเปล่า โอ้โห ผมว่าเราต้องเพิ่มเบ็ด สองร้อยเลย ไป อุ้ยเจแล้วเจอีกโอ้โห ไปไปยาวไปยาวไป เจ โอ้โห อืมแก้วเบียร์ เจอ้าวเจก็ได้ก็มาดิครับสิบแถวแรกมา โอ้โห แก้วเบียร์ด้วย ถ้ามายาวนี่เกิดเลย ทีเดียว มาดูภูจิ๋วจะจ่ายแล้วหรือเปล่าวันนี้ เฮ้ย bet สี่ร้อยเร็วกว่าโอ้โหโมโห อ๋อไปดู bet สี่ร้อยกัน มา อ่า ฮึบโอ้ยไหลครับ ไหลไหม จึ๊บโอ้โหไม่ไหลสามีวาย มาแล้วมาแล้วลูกผู้ชายพอดี อืม ยังไม่ได้ลุ้นฟรีเกมเลยนะ ขอจักดอกแน่ อืมเจป่ะ โอ้ยเป็นเจ ไปต่อครับอุ้ยเป็นคิวด้วยนะสุดซอยเลยนะคิวเนี่ย โอ้โหคิวนี่สุดซอยเลย bet สี่ร้อยรู้เรื่อง โอ้ เจแถวแรกไม่มา จบอดเกิด
ไปไหนครับ
กำลังจะเกิดเลยเมื่อกี้นี้สิบ อืมสิบแถวสอง อืม ใช่ คิวโอ้โหคิวแถวสามคิวแถวสามแม่เหล็กแถวแรกสวย บอกแล้วครับมันเอาผมไม่ลงหรอก เฮ้ย อุ้ย scatter หล่นสามตัว นิ่งครับนิ่งอีกแล้วครับ มันนิ่งอีกแล้ว อ๋อ สุดแล้วครับ สุดๆแล้วครับสุดซอยแล้วครับตอนนี้ขยับ bet สุดซอยจริงๆกำไรเอาไปขายแล้วครับ ตอนนี้ เอากำไรมาไปขายปั่นสล็อตแล้วครับตอนนี้ มีบ้านขายบ้านครับมีรถขายรถเล่นแบบผมนี่นอนวัด อ๋อสิบ โอ้ยสิบมาจริงๆด้วยโอ้ไหลอะไรอีกเนี่ย มีไหลเปล่าโอ้ยได้ไหลอยู่ครับ โอ้ยได้ไหลต่อเอมาแถวแรกกับแถวสามสวยโอ้โหขอได้ด้วยครับ แต่ไม่รู้ไหลหรือเปล่าโอ้ไหลอยู่ครับ จึ๊บโอ้โหสามมันแปด ไปต่อไปต่อ โอ้โหเอเปลี่ยนเป็นเอได้ไหมขอละ สวยผมว่าแล้ว ฟาบโอ้ยสวยโอ้โหไวแถวแถวสองกับแถวสาม เออ โอ้โหแน่นๆหมื่นครับ เป็นหมื่น โอ้สิบต้องถามอีกโอ้โห แปดช่องเจ็ด ยังไง
ยี่สิบสามเวิร์กพอยต์
ยังไง ยังไงครับมันกลัวแล้วครับมันแตกแล้วมันกลัว โอ้สงสัยผมต้องขอตัวลาเลยแล้วกัน อ้าวโอ้ยเฮ้ยยังไม่จบครับแม่เหล็กแม่เหล็กมาอีกแถวสามอย่างสวย โอ้โหสุดซอยผู้จิ๋วของจริง ว้าว้า ว้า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 ยังครับ โอ้โห สงสัยผมต้องขอตัวลาเลยดีกว่า ไหนๆก็แตกมาแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหป้าบแตกมาหมื่นแปดเก้าร้อยสี่สิบครับโอ้โหผมก็ขอตัวลาเลยแล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับเว็บยูฟ่าอะไรสองสี่ เอช อาร์ นะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ผมก็ มี มีโปรคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับรับได้ทุกวันที่สิบห้าและวันสุดท้ายของเดือนนะครับและยังมีโปรแนะนำเพื่อนสามคนรับแก้ยติไปเลยหนึ่งใบนะครับแนะนำเพื่อนห้าคนรับเสื้อกีฬาไปเลยนะครับหนึ่งตัวไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปครับผมก็ขอตัวลานะครับสวัสดีครับ